ลากซุงมาทั้งชีวิต อยากช่วยอยากให้หยุด คุณหนูนากัญจนาศิลปะอาชา คิดแล้วทำ จบสิ้นกันเสียที พลายบัวทองชีวิตใหม่ต่อจากนี้ไป ไม่ต้องลากซุงอีกแล้ว
Sai thôi, sai sai ui, sai ui, ui, sai ui, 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 sai, sai ui, ui, sai, มานี่มา มานี่มา มามาเอามาเอาเมื่อมาเอา
พลายบัวทองช้างทำงานลากซุงมากว่า ยี่สิบ ปี ในอดีตพลายบัวทองเป็นช้างรูปหล่อโดดเด่น รูปลักษณ์สวยงามมากๆ เป็นพ่อพันธุ์ชั้นดี
เอา
มีลูกมาแล้วหลายเชือก มีแต่คนเขาอยากได้ ในสมัยวัยรุ่นเคยใช้ชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่มาก่อน หลังจากนั้นเดินทางมาอยู่ที่ภาคใต้ครับ
ให้หยุดไหมตา
ปัญหาหลายๆอย่างเกิดขึ้น ชะตาชีวิตเปลี่ยน สึนามิเข้า ภาพที่สวยงามในอดีตหายไป ชะตาชีวิตพลายบัวทองก็เปลี่ยนไป เขาถูกขายไปหลายมือ เขาเกิดอาการซึมเศร้า จากหนุ่มรูปหล่อขวัญใจสาวๆ กลายเป็นช้างลากซุง แล้วก็ลากไปเรื่อยๆ จนสภาพร่างกายมันไม่ไหว ขาเขาเริ่มบวม และก็เริ่มลากซุงหนักมากไม่ได้ จนคุณกัญจนาศิลปะอาชาท่านทราบเรื่องและก็ได้ติดต่อประสานงานขอซื้อมาแล้วก็มอบชีวิตใหม่ให้กับพลายบัวทอง ซึ่งปัจจุบันพลายบัวทองอายุได้ประมาณ สี่สิบ ปีครับ
ผมตามโชเฟอร์ พลายบัวทองครับ อ้าวเอาไปรถนะ โอเคสมบูรณ์อ้วนเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยครับ
คุณนาท่านติดต่อคุณพัฒน์จากฟาร์มช้างพัทระ เพื่อขอให้ที่นี่เป็นบ้านหลังใหม่ และเป็นบ้านหลังสุดท้ายสำหรับพลายบัวทอง คุณพัฒน์เขายินดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ไปยุกับเจ้าของไม่อย่าดื้อนะเอา
สวัสดีครับ
ไปยุเอากินในนั้นในหมดก่อน กินก่อนกินก่อน
แผนกำหนดการเดินทางจึงเกิดขึ้นครับ โดยเริ่มต้นขึ้นวันที่ สามสิบ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากจังหวัดพังงา โดยมีเป้าหมายอยู่ที่ฟาร์มช้างภัทระจังหวัดเชียงใหม่ ไกลมากๆเลยครับ เพราะว่าพลายบัวทองเขาคือช้างป่วย การยืนกับที่นานๆอาจมีปัญหากับข้อพลายเขาได้ เพราะคุณพัฒน์คือมืออาชีพในการดูแลช้าง เพราะฉะนั้นองค์ความรู้ต่างๆจึงถูกถ่ายทอดออกมาให้กับทีมงานก่อนการเคลื่อนย้ายครับ การเดินทางของพลายบัวทองจะมีการแวะพักเป็นจุดๆ มีของกินวางไว้ให้ตลอดเส้นทาง
พักกินน้ำครับแดดเริ่มแรง
โดยตลอดเส้นทางมีผู้คนมากมายที่ติดตามข่าวคราวของการเดินทาง มีผลไม้ มีหญ้า มีของกินมาแจกตลอดเส้นทางด้วยเช่นกัน ทุกอย่างเนี่ยมันสวยงามมากๆครับ เพราะเทคโนโลยีต่างๆทำให้เราเนี่ยได้อยู่ใกล้ขึ้น เราได้เห็นความจริงในหลายๆเรื่องเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะน้ำใจที่ทุกคนหยิบยื่นให้กัน มันยิ่งใหญ่มากๆเลยครับ
สบายครับได้น้ำ ตักเลยตัก ไม่กินน้ำนะครับ ไม่ลงรู้วะ <laughs> เออโอเค
ในแต่ละสถานที่ที่รถผ่านจะมีเรื่องราวต่างๆมากมายเลยนะครับ
ลุงเขาให้ต้นกล้วยครับ
ไม่ว่าจะร้อนขนาดไหน หรือว่าดึกขนาดไหน ทุกคนรอครับ รอเพื่อให้เจอพ่อพลายเขา
เออใส่มาหลายต้นแล้วครับ
แล้วก็แจกผลไม้ แจกหญ้า แจกอ้อยให้กับพลายบัวทอง รู้สึกว่าจะมีคนติดใจในความหล่อของพ่อพลายเยอะมากมายเลยนะครับ ฟาร์มช้างคุณพัฒน์เนี่ยเนื้อหอมแน่ๆครับ พลายบัวทองรูปหล่อกำลังไปเยือนแล้ว
ถ้าเกิดขึ้นต้องเอา
อ๋อ ช้าง เอาของหวานอันนั้นมันของคาว
ที่รัฐบาลสองพัน
ให้ทุกคนถูกหวยวันนี้
ไปเลยพาไปไหนทางไหนแบบไหนยังไง
ในที่สุดก็ถึงฟาร์มช้างภัทระแล้วนะครับ ทุกคนเนี่ยทำสำเร็จแล้วครับ ชีวิตใหม่ของพลายบัวทองกำลังเริ่มต้นขึ้นอีกแล้ว และที่นี่ก็คือบ้านหลังสุดท้ายของพลายบัวทอง ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะพลายบัวทอง ต่อจากนี้ไปไม่ต้องเหนื่อยแล้วนะ ดีจังเลยครับ ทุกคนเนี่ยมารอต้อนรับกันอย่างอบอุ่น ขอบคุณคุณพัฒน์จากฟาร์มช้างภัทระที่ให้บ้านหลังใหม่กับพลายบัวทอง ขอบคุณคุณกัญจนาศิลปอาชาที่มอบชีวิตใหม่ให้กับพลายบัวทอง